สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกับ Paa Muakdang in Australia กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศสโนว์มาให้ชมค่ะเพื่อนๆ หิมะค่ะ หิมะตกอยู่หน้าบ้านป้าหมวกแดง เริ่มตกตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ2 ทุ่มค่ะทุกคน ป้าหมวกแดงก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่เมืองนี้ ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาหรอกค่ะ เห็นข้างบ้าน ฝรั่งข้างบ้านเขาโทรมาบอก เธอสโนว์ลงหน้าบ้านนะ ออกมาดูสิ เปิดประตูออกไปก็เห็น คือมันเหมือนฝนตกแต่ไม่ใช่ฝนค่ะเพื่อนๆ เป็นเหมือนละอองน้ำแข็ง เหมือนปุยนุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโปรยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงมาดูใกล้ๆกันค่ะ หนาวมากค่ะเพื่อนๆ อยากเห็นสโนว์ก็อยากเห็นค่ะ ยังไงก็ขอเปิดไฟเก็บภาพสโนว์สักเล็กน้อย <laughs> บ้านอื่นเขาปิดไฟนอนกันหมดค่ะ มีแต่บ้านเรานี่แหละไม่เคยเห็นสโนว์ ยังไงก็ต้องถ่ายต้องเก็บภาพค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูภาพสวยๆกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้หนาวมากค่ะ ขอวิ่งเข้าบ้านก่อนค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาดูภาพสโนว์หลังบ้านป้าหมวกแดงกันค่ะ ช่วงเช้าก็ไม่เช้ามากหรอกค่ะเพื่อนๆ แดดออกแล้วค่ะสายแล้ว <laughs> น้ำแข็งยังไม่ละลายค่ะ คือหิมะที่ตกลงมาก็จะมาเกาะตามสนามหญ้าตามอย่างเงี้ยล่ะค่ะ แต่ว่าน้องหมา2ตัวคือทองดำกับทองแดง เขาไม่หนาวค่ะ เขาตื่นเต้นมาก เขามาคุยสโนว์คุยเล่นคุยแบบวิ่งเล่นกันอย่างสนุกเลยค่ะ คือป้าหมวกแดงก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> ทองดำทองแดงก็เพิ่งเห็นสโนว์ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เขาเล่นสนุกกันใหญ่เลย คือมันหนาวมันตื่นเต้นเนาะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะมาดูฝั่งหน้าบ้านกัน อันนี้หน้าบ้านป้าหมวกแดงนะคะ เห็นไหมคะ หิมะยังกระจายเต็มอยู่เลย แดดท่วมฟ้าแล้ว หิมะยังละลายไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เต็มเลย ป้าหมวกแดงเองก็อยู่ออสเตรเลียมา 9 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ เพิ่งจะได้สัมผัสสโนว์จริงๆใกล้ๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ดูแต่ในทีวีในข่าวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเมืองที่เราเคยอยู่มันไม่มีสโนว์ แต่ว่าพอย้ายมาอยู่เมืองนี้มีสโนว์แล้วก็หนาวมากค่ะ ปีแรกนี้ป้าหมวกแดงอาจจะตื่นเต้นหน่อย แต่ว่าปีต่อๆไปก็คงจะไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ <laughs> เราก็เห่อกันครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ ดูสโนว์ที่มาพร้อมกับความหนาวเหน็บค่ะ ตอนนี้สายมากแล้ว สโนว์เริ่มละลาย แต่ว่าก็ยังไม่หมดค่ะ บนภูเขาบนอะไรก็ยังมีเกาะอยู่ ตามถนนหนทางก็ยังละลายไม่หมดค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงก็เก็บภาพมาประติดประต่อให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าหมวกแดงด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ